โอ้ยหลวงพ่อเพิ่นไปไสน้อ เพิ่นลงมาบิณฑบาตค่ะพี่น้องจ๋านี่ วัดเพิ่นอยู่เทิงเขา เพิ่นลงไปบิณฑบาตอยู่ในหมู่บ้าน ที่ผ่านมาแหมเป็นตาปวดขาหายป๊าดถือว่าเพิ่นสิได้สันเขา ก็คักอยู่เด้พี่แม่พี่น้องเพิ่นสิย่างขึ้นเขานี่แหมเขานี่พี่น้องเขานี้คือเขาอะไร ชื่อว่าเขาหยังนี่
มันบอกนี่ผมจำซื้อบ่ได้
<laughs> จำบ่ได้พี่น้อง รู้แต่ว่าเป็นเขา อำเภอคำม่วงข้ามไปเป็นอำเภอวาริชแม่นบ่ <laughs> เดา
ติดต่อกันกับ วังสามหมอ
มันเป็นเขตติดต่อกันกับวังสามหมอนะคะพี่น้อง บ่เป็นคนพื้นที่เนาะก็เลยบ่ฮู้ว่าเป็นเขาลูกนี้เขาชื่อว่าอิหยัง
เบิ่งป้าย
<coughs> เบิ่งป้ายพี่น้องอันตรายห้ามรถบรรทุกหนักขึ้นเพิ่นห้ามฮอดรถบรรทุกหนักขึ้นพู้นเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าของเราเป็นรถบรรทุกอยู่แต่ว่า เรารถเปล่าเนาะค่ะเนาะไอ้ หมู่ยายติ๊กลงของให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นรถเปล่า
ผาเหล็กภูผาเหล็ก
อ๋อ ภูผาเหล็กค่ะทุกคนเขา ห้วยบ่แม่นอยากชันอยู่ติล่ะตาอ๋อย โอ้ยพู้นแหมพี่น้องพู้นแหม <laughs> เดี๋ยวเด้อ โอ้ยห้อยรถบรรทุกแล้วเพิ่นเอาหินมารองล้อรถเดะนี่ขึ้นปีนขึ้นบ่ได้ พู้นน่ะพี่น้องพู้น โอ้ยอยู่ในกล้องมันบ่รู้ว่ามันชันเนาะ ชันชันค่ะพี่น้องเขาชันอยู่นะคะทุกคน ภูผาเหล็กใช่ไหม ภูผาเหล็กค่ะพี่น้องอยู่ที่อำเภอคำม่วงมีขนาดรถข่อยรถ ขนาดรถเป่าเด้ค่ะนี่พี่น้อง พุ่นฟังเสียงรถ ฟังเสียงรถข่อยอื้อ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 เลย นะคะทุกคน โค้งอันตรายให้ลดความเร็ว ถ้ารถน้อยเพิ่นก็สิโฉบเฉี่ยวอยู่แหล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้ารถบรรทุกอย่างเราก็ระมัดระวังนะคะทุกคนค่ะ เขาปีนี้ก็บ่แห้งนะคะพี่น้องถือว่าบ่แห้งปกติเดือนมีนาเมษานี่ภูเขาสิแห้ง ใบไม้ก็จะร่วง ไฟก็สิไหม้ป่าแต่ว่าปีนี้ รู้สึกว่าเขางาม มื้อนี้หมู่ยายติ๊กลงของไปส่งของให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเลยขับรถมาว่าสิไปขึ้นงานบัดนี้งานเลยยกเลิกพี่น้อง ลูกค้าโทรมายกเลิกนะคะ ก็เลย ไหลล้อไหลลองมากิน ตำบักหุ่งอยู่วังสามหมอบัดนี้ อู้ ปลาเผา ปลาเผาบ่ทันสุกบ่อ้าย
ปลาเผาสุกๆเพิ่นเอาไปเบิดเมื่อกี้นี่
ติ เอาไก่ก็ได้
กินนี่บ่ครับ
จ้า เอาไก่ตัวหนึ่ง อัน จ้า กับอันเอาตำป่าจ้า เอาเผ็ดๆเด้ออ้ายเด้อ ไป จ้า กินนี่ จ้า ส้มคือเป็นตาแซ่บแท้ ส้มงัว <laughs> ขายดี สั่งตำป่ากับไก่ย่างตัวหนึ่งพี่น้อง ว่าสิกินปลาเผา ปลาลาวเผาบ่ทันได้สุก หมูสุก อันลูกค้ามาเหมาไปหมดแล้วว่าซั่น ป๊าด ได้ขายดีอีหลีว่ะ <laughs> พี่น้องจ้า ไก่ย่างมาแล้ว ไก่ย่างวิเชียรค่ะพี่น้อง ป๊าด แต่แซ่บ <laughs> จ้า ได้ เต็มคุก โอ้โห ทุกคน เบิ่ง จานบักใหญ่เลย ตำป่า มาเป็นถาด พ่อใหญ่อ๋อยซิมเบิ่งดู ป๊าด ข่อยบอกแล้วว่าเอาเผ็ดๆปานใด จัดจ้านขนาดเลย นะ
เขาก็ต้อง
หมูยอ อันหมูยอ แล้วก็มีหยังแหน่ก่อ มีหมูยอ มีหน่อไม้เนาะ หน่อไม้ดอง ป๊าด มะเขือเทศ แต่แซ่บแท้พ่อใหญ่อ๋อย จัดจ้านวะ แซ่บวะ แซ่บเนาะ ป๊าด กินกับไก่ มา มา พี่น้องคะ มากินข้าวนำกัน ป๊าด ลาวจะมาให้หลายคักแน่แท้
กินบ่เนาะข้าว
พี่แม่
ข้าวบักแน่
ข้าวลาวก็ให้หลายเนาะ พุ้น จนพูนนั่น จนพูนกองโจโกพี่น้อง กิน กินเจ้า มันส่วง <laughs> มื้อคืนนอนดึกพี่น้อง มาฮอดอันตี 2 เข้าไปบ้านลูก ตื่นแต่ตี 5 กว่า เข้าไปบ้านลูกค้า บ้านลูกค้าลาวอยู่ในสวนยางพู้นพี่น้อง บรรยากาศดีบักคัก มา มาค่ะ บาดนี้พี่น้องเอ้ย มากินข้าวแซ่บๆ เพิ่นได้พ่อใหญ่อ๋อยกะหล่ำ
ภูผาเหล็ก
เออ พากันไปขึ้นเขาภูผาเหล็กพี่น้อง เขาชันอีหลี เป็นตาย้านคัก ถ้าแม่นมายามคืนจั่งซี้เป็นตาย้าน หัวหอย อู้ น้ำปลาแดกลาวแต่แซ่บเนาะ <laughs> มาแหมพี่น้องเอ้ย มากินนำตาอ๋อยเด้อ ตำ ตำ แต่แซ่บ
ไก่
เจ้าก็เอามาลองแบบ เอาละใส่ฮอทดอก ไส้กรอกฮอทดอก ป๊าด เขาคือให้หลายคักแน่ สุดยอดเลย
น้ำสดจริงๆ
ค่ะ ปลาแดกบ้านเฮามันแซ่บ สุดยอดเลย ได้การ ส่วงบะ สูตรไก่ โอ้ไก่ฮ้อนๆเลยพี่น้อง <laughs> ฮ้อนๆเลย
กินกิน
ป้าเป็นไง ตำแล้วเผ็ดขนาดเลย สั่งพ่อค้าว่าเอาเผ็ดๆ เผ็ดสะใจเลยบัดนี้ กินลงไปออกฮ้อนคอบาด ครับ ปู
สดเอาบ่หมด
ไก่หนังกรอบๆเลยพี่น้อง ครับ <laughs> นกโป้ โอ้ยฮ้อน แซ่บบ่ แซ่บเนาะ สดต่อ
สดเอาบ่หมดเด้ ไม่ต้องยอม
แล้วก็ขายดีขนาดเลย อ๋อ โอ้โห
ไม่ต้องข้ามตลาดไม่ต้องข้ามตลาด
แน่นอน ตรงข้ามตลาดอันนี้ ตรงข้ามตลาดเทศบาลวังสามหมอ ค่ะพี่น้อง ร้านส้มตำไก่ย่างร้านส้ม
ก็เปิดร้านในตี 3
ไก่ย่างวิเชียร
ข้ามตลาดต่อ
ต่อมาเห็นเราดังไฟแล้วแม่นบ่
อืม
ขับรถผ่านบางตี 2ตี 3เห็นเราดังไฟแล้วพี่น้อง ขยันคัก
สวยมากไม่ได้กิน หมดก่อน
มันฮ้อน ผักดอง <laughs> ผักกาดดอง ม่วนเอานะพ่อใหญ่ผักกาดดอง ตรงข้ามกันกับตลาดเทศบาลวังสามหมอเลยค่ะพี่น้อง ไก่ย่างวิเชียร เลาให้หลายคักอีหลี
กินไม่ทัน
ตำแซ่บพร้อมเดะ
หมอลำนี่ขึ้น
ขับผ่านได้ยินแต่เสียงติ หมอลำอยู่ไสฮึ ช่วงนี้ก็สิงานหลายเนาะ หมอลำนะพี่น้อง มื้อคืนนี้วังสามหมอก็มีหมอลำ จนแจ้ง มื้อนั้นเราไปยโสคือกันเนาะ หมอลำก็จนแจ้งตอนเช้า คนเบิ่งก็เบิ่งจนสอดแจ้งจนว่าสิได้ อั่น ม้างเวทีช่วยหมอลำเอาโลด <chuckles> ถามเลาดูหมอลำคณะหยังมื้อคืน <chuckles> อืม
อืมครับ
เนื้อเหลืองๆกรอบๆ อืมปูดอง หนังกรอบๆเลยพี่น้อง อะ โอ้แซ่บขนาดเลย มาใส่ลูกชิ้นใส่ฮอตดอก โทษแม่ค้าบ่ได้เจ้าของสั่งเลาว่าเอาเผ็ดๆ เอาเผ็ดๆส่วงๆ <chuckles> เลาจัดให้เลยบัดนี้ เอาฮ้อนงูคอวาบโลด <chuckles> หนังไก่กรอบๆ กรอบๆร้อนๆแซ่บ มื้อนี้มา ชิมไก่ย่างตำบักหุ่งอยู่วังสามหมอพี่น้อง อยู่จังหวัดอุดรนะคะทุกคน ทางวังสามหมอเนี่ย เพิ่นเฮ็ดอ้อยกับเฮ็ดมันหลายหลายพี่น้อง อ้อยมัน เพิ่นใส่รถอันอีแตนเด้อ เนาะ รถอีแตนนี่แล่นนำถนนนี่หลายค่ะพี่น้อง ทางนี้เพิ่นที่เพิ่นหลายเนาะ ปลูกอ้อยปลูกมัน ขยันคนเนาะ ขับรถมาเพิ่นเฮ็ดกับครอบครัวเจ้าของเนาะ เฮ็ดผัวกับเมียจั่งซี้นะ กู้มัน เอาใส่รถอีแตนไปขาย โอ้ย คำข้าวเย็น รถอีแตน มีแต่คันงามๆเด้พี่น้อง เพิ่นแต่งบ่คะ เสียงรถเป็ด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  รถอีแตนเด้อ
มันประหยัดน้ำมัน
เขาไฮ่เขาป่าเขาดงมันไง ทางนี้เพิ่นขยัน บ่อึดแนวเฮ็ดเลย
ประเทศเป็นแบบนี้ คือบ้านเฮา
ไฮ่เพิ่นหลายนะ แซ่บพี่น้อง